โรงเรียนดงเย็นวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่เลขที่ 133 หมู่ที่ 12 บ้านนาทอง ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร 26 กิโลเมตร โดยมีนางสุภัคชยา นารากิจสิริ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายทรัพวัฒน์ สายสมาน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดงเย็นวิทยาคม ได้แบ่งโครงสร้างบริหารโรงเรียน 5 กลุ่มบริหารงาน ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป 5. กลุ่มงานกิจการนักเรียน คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม คติพจน์ วิชชาอุปตัสเสฏฐา บรรดาสิ่งที่งอกงามขึ้นมา วิชาความรู้ประเสริฐสุด ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นอินทนิล อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มง่าย ทักทาย ไหว้สวย วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี 2569 โรงเรียนดงเย็นวิทยาคม มุ่งมั่น พัฒนา ระบบบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม นำผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานหลักของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนดงเย็นวิทยาคม เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีแผนการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายดังนี้ 1. แผนการเรียนวิทย์ คณิต 2. แผนการเรียนศิลปภาษา คณิต โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามความถนัดและความสนใจ สอดคล้องกับบทบาทของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 1. ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในการคิด 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี การจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เป็นการฝึกวินัย การตรงต่อเวลา และการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ทำให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของนักเรียน กิจกรรมดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมทัศนศึกษา นอกสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง กิจกรรมชุมนุมและชมรม กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาด บำเพ็ญประโยชน์และนักศึกษาวิชาทหาร จากผลการจัดการศึกษาที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น โรงเรียนได้สร้างโอกาสการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่น หลากหลาย เข้าใจง่าย และเข้าถึงได้ง่าย และสร้างความสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมวิถีชีวิต และการประกอบอาชีพในท้องถิ่น การพัฒนาผู้เรียนได้รับความเป็นเลิศทางวิชาการ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน ปล่อยอิสระ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันตลก ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และนอกจากนั้น โรงเรียนยังได้จัดความร่วมมือ MOU ในการจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี โดยจัดการศึกษาและเรียนรู้ที่เน้นการฝึกปฏิบัติ และการพัฒนาทักษะเพื่อประกอบอาชีพ สร้างแรงจูงใจและปลูกฝังค่านิยมในการจัดการเรียนการสอนสายอาชีพ และการประกอบอาชีพอิสระ ส่งเสริมการทำงานระหว่างเรียนของผู้เรียน ให้นักเรียนรู้จักการเป็นพลเมืองดีของชุมชน อันนำพาความเจริญรุ่งเรืองต่อตนเอง และประเทศชาติต่อไป โรงเรียนดงเย็นวิทยาคม ได้ร่วมมือกับ กอรมน จังหวัดมุกดาหาร ในการส่งเสริมประชาธิปไตย และการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ
เรามองว่ามีความจำเป็นนะคะที่เราจะต้องมีเยาวชนที่รักประชาธิปไตย นั่นก็คือโรงเรียนฝึกให้เขา มีทักษะในการคิดแล้ว ในการตัดสินใจโดยการระดมความคิด แล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ก็ตัวดิฉันเองก็คาดหวังว่าเมล็ดพันธุ์เล็กๆเหล่านี้น่าจะไปเจริญเติบโตในชุมชนได้อย่างยั่งยืน แล้วก็เป็นคนดีของชุมชนต่อไปค่ะ
สุดท้ายนี้ โรงเรียนดงเย็นวิทยาคมขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆ ประจำปีการศึกษา 2566
ดงเย็นวิทยาคมอบรมวิชา ก้าวหน้าการเรียนภาคเพียรศึกษา มีความรู้คุณธรรมเพื่อนำพา สังคมกล้าแข็งแกร่งแรงอุดม เราเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย